สวัสดีครับพี่น้องพอกับผมอีกแล้วครับเคยอุบลคนเมืองเข็มครับ มือขึ้นฝนตกหนักครับผมอึ่งออกอีกแล้วเดี๋ยวพาบีพาน้องไปเบิ่งอึ่งลานดอกจานครับอัปเดตราคามื้อนี้ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวตามไปเบิ่งเลยครับมาเลยมาเลย นี่นะโอ้ผู้สาวหน่อยขายอึ่งเลยเนี่ย มือขึ้นนี่ฝนตกแข้ง พาบีพาน้องมาเบิ่งอึ่งคือเก่าครับผมพุ่นน่ะโอ้ยหลาหน่อยขายอึ่งโซ่อึ่งเลยโอ้ยหลาบ่ย่านบ่ ฮะว้ายก็เป็นตาหักเถอะเทิงคนเทิงอึ่งเลยบ่ย่านติ เออใส่เบิ่งดูใส่ละ <laughs> แต่ว้ายก็ตัวน้อยแต่นี่ <laughs> เออไปค้าขายอึ่งอะ มึงพี่น้อง คนก็กำลังลังมาเด้อพี่น้องเด้ออู้ไปเบิ่งทางในผมเพิ่นกำลังเลือกเลย อืม เบิ่งเนี่ยพี่น้องอู้โลเท่าไหร่ครับนี่อันนี้
อันสามห้า
อึ่งคัดสามหาเด้อครับเด้อคุณน่ะ ไข่อ่องป่องอยู่ ไข่ไข่ไข่แล้ววะ แล้วก็สอบแม่นเบิดเด้อเนี่ย เอาโทษโทษครับ เบิ่งแหน่เรากัดในถุงมาไข่องป่องอยู่พี่น้อง
ใครยังไงอ่ะ
อันนี้อันนี้ไข่บ่นี่คัดมาแล้วแม่นบ่ครับเนี่ย
ย่างย่างค่ะร่วมกันนี่ค่ะ
โอ้โอ้นี่อึ่งร่วมบ่ครับ
บ่ทันได้คาดนี่คือคาดออก
อืมถ้าถ้าไข่เท่าไหร่ก็ครับ
สามหา
ไข่สามร้อยห้าสิบเด้อพี่น้องเด้อมื้อนั้นสี่ร้อยตอนนี้ลงมาแล้วสามร้อยห้าสิบเด้อครับ เออมาเด้อมาเด้อฝ้าวมาเด้อเดี๋ยวมันสิเบิดก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> ร้านดอกจานนี่ล่ะ <laughs> อืมคนน่ะเราสิเท่แล้ว อืม เอาเอาเอา เออเท่ว่ะโอ้ย สมังงามครับพี่น้องเอ้ยเหลี่ยมมองๆอยู่เบิ่งนะ
เด้อนี่ก็ราคาลงเด้อค่ะ
ใครเต็มท้องลงมาแล้วมื้อนี้สามร้อยห้าสิบแล้วครับ
ไข่แบบนี้เด้อค่ะ
เบิ่งเนี่ยตะวันซ่อนครับอุ้ย นี่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> เหยียบอึ้งเพิ่นเด้อนี่โอ้ย หลายหลายพี่น้องเอ้ย หลายโพดหลายโพ พี่น้องยางยาวๆโลด เออเออ นั่นนั่นนั่นอึ้งหลุดแล้วมันน้ำคุบอึ้งแล้ว
ก็เวียดนามคือเด็กคือบาท
แม่กาหน่อยพี่น้องเอ้ยบ่ญาตินอดอึ้ง เพิ่นเออ หลายขนาด พี่น้องบรรยากาศข้างในแห้งหลายเด้อพี่น้องเด้อ หลายคักเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศลานดอกจานครับผม เนาะเรื่องอีกเรากำลังสิเทอีกแล้ว มันกำลังขัดเลยพี่น้อง ขัดอึ่งไข่
มาเรื่อยๆ
แม่นเบิดเด้อพี่น้องนี่กระสอบนี่บ่แม่นอย่างนี้มีแต่กระสอบอึ่งเด้อ <laughs> เอาเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ราคาลงแล้วครับมื้อนี้สามร้อยห้าสิบอึ่งไข่แล้วครับ อื้อเราเทลงพี่น้อง เอ้ยโดนซ่อนเด้อวะ
ใหม่ๆอึ่งไข่ตัวบักใหญ่เลย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
มาก่อนเดี๋ยวตัวใหญ่
หลายอีหลี
มาที่หลังก็ใหญ่คือกันนั่นล่ะ ใหญ่
<laughs> ใหญ่เบิดว่ะใหญ่เบิดเฮ้ยใหญ่กะยั่งอยู่บ่ทันเบิด <laughs> ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับสวัสดีครับฝากมาด้วยครับเด้อ